สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับสรุปผลการแข่งขันนักชกไทยในศึกวันลุมพินี ยี่สิบสี่ ครับประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแข่งขันที่เวทีมวยลุมพินีรามอินทราครับรายงานผลกับผมแอดมินบีมเช่นเดิมเลยครับสัปดาห์นี้ครับนักสู้ไทยลงแข่งขันทั้งหมด สิบ คู่เลยครับผลการแข่งขันแต่ละคู่จะเป็นอย่างไรบ้างครับไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับ เป็นน้องแอมแฟร์เทคครับนักชกไทยครับเจอกับพิซซ่าไบเอลีครับนักชกจากสหราชอาณาจักรครับ ต่อยกติกามวยไทยรุ่นแคชเวทหนึ่งร้อยสิบปอนด์ครับและไฟนี้เป็นไฟเปิดตัวกรรมการหญิงท่านแรกของไทยบนเวทีวันลุมพินีด้วยครับอดีตนักมวยสากลระดับโลกของไทยครับหงฟ้าต่อบัวมาศครับหรือว่านางสาววัชราพรประชุมไทยครับโอ้ย แม่โดนหมัด ล่วงไปแล้วครับลิซ่าครับนักชกจากสหราชอาณาจักรครับโอ้โหนี่ยัง บรรยายผู้ตัดสินใหม่ครับของไทยเรายังไม่เสร็จเลยครับ ไหวไหมครับ กรรมการเช็คแล้วครับไม่น่าจะไหวก็โบกมือเลยครับหงฟ้าต่อบัวมาศกับหรือว่ากรรมการท่านใหม่ครับ ขึ้นห้ามบนสังเวียนไฟแรกครับนางสาววัชราพรประชุมชัยครับนี่ฮะก็แน่นอนครับบนเวทีเป็นน้องแอมแฟร์เทคครับเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่หนึ่งครับพร้อมกับคว้าโบนัสไป สามแสนห้าหมื่น บาทครับสุดยอดจริงๆครับ ยกแรกเท่านั้นครับเรียกได้ว่า ปิดเกมเร็วเลยครับสำหรับน้องแอมแฟร์เทคครับนักชกจากไทยเราครับไปต่อที่คู่สองครับใจสิงห์สิทธินายกพันศักดิ์ครับนักชกไทยครับเจอกับอาเมียอับดุลมุสลิมอฟกับนักชกจากรัสเซียครับ ต่อยกติกาต่อยกันกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับแล้วก็เป็นการเปิดตัวไฟแรกครับของผู้ตัดสินไทยคนใหม่ครับสำหรับผู้ชายครับก็เป็นอดีตนักชกเอ่อเป็นนักมวยเก่าครับ แสนเก่งกีฬาสปอร์ตครับปัจจุบันก็รับราชการเป็นทหารครับสิบเอ็ดกฤษดาพลตื้อครับ เกมบนเวทีนี่ใจสิงต้นๆนี่เร่งเร่งเร่งครับกะจะปิดเกมอาเมียแต่พอเร่งไปเร่งมานี่กลายเป็นตัวเอง น้ำมันหมดถังซะอย่างนั้นครับดูครับใจสิงครับนี่ครับ ช่วงปลายยกสามก็หมดเกลี้ยงครับพอหมดเนี่ยเห็นคู่ชกเห็นแล้วก็พยายามที่จะ ต่อยหมัดครับล้วงลำตัวต่อยหน้าครับจนสุดท้ายครับมาโดนเนี่ยฮะจังหวะที่เตะ เขวี้ยงไปก็เริ่มจะหมดแรงครับยืนจะไม่อยู่ครับใจสิงมันโดนบัดขวาทุบลูกนี้นี่ หงายคาเชือกเลยครับปีนเท่าครับยกสามครับโอ้โห จะจบอยู่แล้วครับแม่ใจสิงกลายไปว่าโดนน็อกในยกที่สามครับเป็นอาเมียอับดุลมุสลิบอฟครับนักชกจากรัสเซียครับเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สามครับพร้อมกับ คว้าโบนัสไปอีก สามแสนห้าหมื่น บาทไม่รวมค่าตัวครับโอ้ลงเปลเลยครับใจสิงครับ มาดีอยู่แล้วครับสุดท้ายมาพลาดช่วงปลายยกสามครับจบเลยครับโอ้โหน่าเสียดายไปต่อที่คู่สามครับแบล็คแพนเทอร์ครับนักชกจากไทยกางเกงสีดำครับเจอกับโมฮัมหมัดซาเดกีครับนักชกจากอิหร่านครับกางเกงสีขาวครับต่อยกติกามวยไทยรุ่น ฟลายเวทครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับ ดูว่าไฟนี้นี่แบล็คแพนเทอร์ ค่อนข้างที่จะรัดกุมครับแต่ก็แฟนมวยในโซเชียลก็ติงมาพอสมควรครับเรื่องของการต่อยเนี่ยอาจจะติดในเรื่องของถอยไปหน่อยครับ แฟนมวยก็บอกว่าไปติดนิสัยเหมือนกับว่าต่อยมวยห้ายกจนเกินไปครับก็ ปรับปรุงกันต่อไปครับอาวุธก็หนักแต่ว่าผมดูแล้ววันนี้นี่แกยังแบบว่า เกร็งๆอยู่ครับ ดูว่าต้องสวมหัวใจแบบโหดเหี้ยมกว่านี้อีกนิดนึงครับ สุดท้ายหมดยกครับก็เอาชนะไปไม่เอกฉันท์ครับทางด้านของแบ็คแพนเทอร์ครับสองต่อหนึ่งเสียงครับก็เรียกว่าแจ้งเกิดได้สำเร็จครับหลังจากที่ไฟที่แล้วนี่โดนน็อกไปครับ ไปต่อกันที่คู่ที่สี่ครับหลายคนรอคอยครับสินสมุทรกลิ่นมีครับนักชกไทยครับเจอกับวิกเตอร์เท็กเซราครับนักชกจากบราซิลครับรุ่นใหญ่เลยฮะกติกามวยไทยรุ่นไลท์เวทครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปอนด์ครับ ดูว่าสินสมุทรนี่ขาดความมั่นใจสองไฟล่าสุดที่แพ้รวดครับ แพ้ให้กับฟริเกนเออร์เซลครับเป็นแชมป์โลกอยู่ณปัจจุบันครับแต่ว่าตอนนี้นี่ได้ต่อยหมัดขวาครับนับแปดครับนี่ฮะ โอ้โห ครับ ก็เรียกว่าได้ความมั่นใจเลยครับยกแรกครับได้นับแปดไปแล้วฮะทางด้านของสินสมุทรครับ ผมก็จะเข้ามาปิดเกมครับทางด้านวิกเตอร์ก็มีจังหวะสวนไปเหมือนกันครับโอ้โห ถึงกับชะงักไปครับทางด้านของสินสมุทรครับโอ้โหนี่ครับ ไฟนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีอาวุธมาครบเครื่องครับมีหมัดมีศอกครับเล่นเอาวิกเตอร์นี่พอโดนไปนี่ก็หน้าแหกครับเลือดอาบเลยครับดู โอ้โหดูเลือดครับเริ่มไหลมาเรื่อยๆครับวันนี้แกศอกคมจริงๆครับสินสมุทรครับดูฮะ โอ้นี่หน้าใกล้จะเป็นซอมบี้แล้วครับทางด้านของวิกเตอร์ครับ ถ้าเกิดไฟนี้วิกเตอร์แจ้งเกิดได้ก็เรียกว่าสดใสเลยครับมีโอกาสเข้าสู่ ONE ใหญ่ครับ แต่ว่าดูแล้วอาวุธนี่หนักหน่วงไปทางด้านของสินสมุทรครับ ดูแล้วออกหนักๆเน้นๆแล้วก็เข้าเป้ามากกว่าครับ หาดิวิกเตอร์วันนี้สวมหัวใจสิงสู้ครับแต่ อาจจะ ต้านทานครับความแข็งแกร่งความคมของการออกอาวุธครับแล้วก็จังหวะช่วงชกนี่สินสมุทรยาวกว่าชัดเจนครับ ออกไปเรื่อยๆนะฮะมีหมัดสลับกับศอกครับแกเย็บซ้ายเย็บขวาไปครับ วิกเตอร์ก็พอโดนเย็บบ่อยๆโดนศอกบ่อยเข้านี่ก็เลือดครับเลือดมาครับดูสิครับคุณผู้ชมครับนั่นครับหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาโอ้ดูครับกรรมการจ้องแล้วเริ่มที่จะ ทนไม่ไหวแล้วเห็นเลือดเยอะนี่ครับต้องเบรกเกมครับให้กับทางแพทย์สนามครับขึ้นมาเช็คบาดแผลครับ พอเช็คแล้วแพทย์ก็อดไม่ลนทนไม่ไหวครับโบกมือไม่สามารถให้ชกต่อได้ครับ กลายเป็นว่าสินสมุทรครับแจ้งเกิดได้สำเร็จครับเอาชนะ ที เค โอ ครับเทคนิคน็อกเอาไปได้ในยกที่สองครับโอ้โหนี่ฮะพร้อมกับคว้าโบนัสไป สาม แสนห้าหมื่น บาทครับเรียกว่าสร้างความมั่นใจกลับมาได้สำเร็จครับ สำหรับสินสมุทร กลิ่นมีครับ แสดงความดีใจด้วยครับน้องชายครับ ไปต่อกันที่คู่ที่ห้าครับ อาลีฟ ส.เดชพันธ์ครับนัก ชกจากมาเลเซียลูกครึ่งไทยครับ เจอกับราชเดช ส.เพชรจำรัสครับต่อยกันรุ่นสตรอเวทหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับยกแรกจบเร็วครับปีนเผาอีกแล้วยกแรกครับหมอบกระแตเลยครับราชเดชครับนี่ครับ โอ้โหแกต่อยสองไฟนี่โชว์ฟอร์มสวยสองไฟเลยครับอาลีฟเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่หนึ่งครับ พร้อมกับคว้าโบนัสไปได้ สามแสนห้าหมื่น บาทด้วยครับแม่สุดยอดจริงๆครับสองไฟต่อเนื่องแล้วครับ ไปต่อกันที่คู่หัวครับ ราชันย์ ส.สมนึกครับเจอกับมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์ครับนักชกไทยด้วยกันครับต่อยกติกามวยไทยรุ่นแคชเวทครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับ ไปดูครับเกมยกแรกดูว่ายังไม่มีอะไรครับแต่ว่าเริ่มมาเดือดในช่วงยกที่สองครับ จังหวะที่กรรมการก็เร่งเร้าให้สับมือชกจำนวนหมัดท้ายหมัดนี้ครับหนึ่งสองสามปังครับเรียบร้อยครับกวนฉีทางเลยมหาหินโอ้ครับเอารอดไม่รอดครับกรรมการนับแต่ก็สติก็ดูว่ายังดีอยู่ครับจากนั้นกรรมการสับมือชกก็กระโดดถีบหน้าไปอีกทีครับโอ้โห ยามแท้ ได้นับแล้วโดนถีบหน้าครับ จากนั้นครับมหาหินก็รวบรวมพลังยุทธครับกาจะ เอาคืนครับจนมาช่วงประจวบมาช่วงปลายยกสองฮะเป็นจังหวะที่ ราชันครับ มาเตะหลุดแล้วก็โดนหมัดขวาทุบที่ท้ายทอยแล้วก็เมบเลยครับ โอ้ดูเหมือนว่าจะไม่ลุกครับตอนแรกครับ โอ้โหแต่นี่ครับแกยังสามารถที่จะพยุงร่างขึ้นมาสู้ต่อได้ครับทางด้านของราชันครับ โอ้ด้วยก็สภาพร่างกายยังดีอยู่ครับยังสู้ไหวครับ มหาหินก็พยายามที่จะเข้าไปปิดเกมครับแต่สุดท้ายก็ปิดไม่ลงทั้งคู่ครับ สรุปยกสองได้กันไปคนละนับครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมหาหินครับ ด้วยความที่ว่าออกอาวุธแน่นกว่าหนักแน่นกว่าเข้าเป้ากว่าจนสุดท้ายครบยกแต่ก็เรียกว่าเฉือนเฉือนกับมวยคู่นี้ฮะสุดท้ายกรรมการรวมคะแนนและชูมือให้มหาหินนักบินอะไหล่ยนต์ครับเอาชนะคะแนนไปสองต่อหนึ่งเสียงไม่เอกฉันท์ครับต่อที่คู่เจ็ดเลยครับ สองฝั่งโขง เอฟ เอ.กรุ๊ป ครับเจอกับเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองครับนักชกไทยด้วยกันครับมวยไทยรุ่นแคชเวทหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ครับ เรียกว่าเป็นไฟแย่งกันเกิดเลยก็ว่าได้ครับสำหรับไฟนี้ครับ สองคนนี้นี่สองไฟที่ผ่านมานี่ไม่ชนะเลยครับเอ่อขอขออภัยฮะก็คือยังไม่ชนะเลยครับในส่วนของต่อยไฟล่าสุดครับไฟนี้นี่จะต้องมีหนึ่งเดียวแล้วครับที่จะ เป็นผู้ชนะแล้วก็แจ้งเกิดครับรอดูว่าใครจะแจ้งเกิดได้ครับแต่ว่าจังหวะหนีโดนทุบล่วงแล้วครับเด่นพยัคฆ์ครับ โอ้โห ยกสามครับคู่ขี้มาอยู่แล้วครับ แต่มาโดนนับจังหวะนี้นี่เสียหายเลยครับเพราะแรกดูว่าเหมือนจะได้เปรียบอยู่ครับ มาโดนทุบร่วงคาเชือกครับจากนั้นสองฝั่งโขงก็ คุมสถานการณ์ไว้ได้จนครบยกครับสุดท้ายครับก็เป็นทางด้านของสองฝั่งโขง เอฟ เอ กรุ๊ป ครับเอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์ครับ กลายเป็นสองฝั่งโขงแจ้งเกิดได้ครับต่อที่คู่แปดครับแรมบ๊อง ส.เถระพัฒน์นี่ ละข้างดังแป้งมากนี่แล้วบริล้อได้แรมบองแล้วนวลเลยดิ ขึ้นไปแล้วนับแรกครับยกแรกเท่านั้นครับนับแปดครับสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังครับ แรมบ๊อง ส.เถระพัฒน์นี่ได้นับแปดไปก่อนครับต่อยกติกามวยไทยรุ่นแคชเวทหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับพอได้นับแกก็ไม่เร่งครับแรมบองจนมาโดนจังหวะนี้ฮะขยับโดนหมัดขวายิงแล้วก็ร่วงครับปีกหักคาเชือกไปอีกแล้วครับโอ้ นี่ยกแรกครับโดนไปคนละนับแล้วครับแรมบองครับได้หนึ่งนับเสียหนึ่งนับแต่ขานี่ยังเป็นตะกแตนอยู่ครับสั่นแดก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 เอาครับ สิงห์โดมทองจะปิดเกมได้ไม่ได้ครับแรมบองก็กาดสูงครับยังนิ่งอยู่ครับ สิงห์โดมทองก็ไม่เร่งครับโยกโยกหาจังหวะครับเตะขวาแล้วก็หมัดขวายิงอีกทีครับโอ้เอียงลงอีกโดนนับแปดเป็นครั้งที่สองครับรวมกันแล้ว ยกแรกนี่สามนับแล้วครับ แรมบองเสียไปสองครับสิงห์โดมทองนี่เสียไปหนึ่งครับ จากนั้นนะฮะทางด้านของแรมบองครับพอขึ้นยกสองยกสามก็พยายามที่จะเร่งเพราะตัวเองนี่เสียเปรียบอยู่หนึ่งนับครับ ต่อยจวนแล้วจวนรอดครับพยายามที่จะเอานับคืนครับแต่แต่สิงห์โดมทองวันนี้ก็เรียกว่ามา อึดเอาเรื่องครับนี่ครับ โดนครับแต่แกว่าถือยืนยืนอยู่ได้ครับดูฮะเป็นการเปิดตัวประเดิมไฟแรกของนวมเล็กแกก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยฮะทางด้านของสิงห์โดมทองครับขณะที่แรมบองนี่เป็นไฟที่สามแล้วครับ ดูครับพยายามจะเร่งครับสิงห์โดมทองก็ปลายปลายยกก็มาแลกมาบวกครับ เอาดู กัดฟันแล้วครับช่วงปลายยกนี่ฮะสุดท้ายครบยกครับแต่สิงห์โดมทองเหมือนว่าจะดูครับหมดสภาพเหมือนกันครับแต่ดีว่ายังได้นับคำไว้ในช่วงยกแรกครับกลายเป็นชนะไปสองต่อหนึ่งเสียงไม่เอกฉันท์ครับ สิงห์โดมทอง นกยีนลาดกระบังเอาชนะแรมบอง ส.เถระพัฒน์ไปครับไปต่อที่คู่เก้าเลยครับ โอ้เหนื่อยนิดนึงครับสัปดาห์นี้หลายคู่เหลือเกินครับเมืองทรัพย์เกียรติทรงฤทธิ์ครับเจอกับสิบแสนนกเขากมสิบเอ็ดครับกติกามวยไทยรุ่นแคชเวทหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ครับ นี่ต่อยรัวยังกับปืนถังครับโอ้โหยังกับ เอ็ม สิบหก ค่าขออภัยครับ น้ำหนักอาจจะไม่ค่อยมีฮะเร็วจริงแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเข้าเป้าสักเท่าไหร่ครับนี่ก็พยายามที่จะต่อยเลาะเล็มไปเรื่อยครับทางด้านของสิบแสนครับ นี่ฮะ ขณะที่เมืองทรัพย์เองก็พยายามที่จะโต้คืนมาครับแต่ว่าไม่ค่อยจะเข้าเป้าครับ สุดท้ายรัวกันไปรัวกันมาครับโนเนียไปเรื่อยจน เข้าสู่ช่วงท้ายๆครับ สิบแสนก็คุมเกมเอาไว้ได้โย้ยจังหวะนี้เกือบตามน้ำครับถ้าโดนไปนี่น่าจะหลับเลยครับ หยิบหน้าไปครับเมืองทรัพย์ก็นี่ครับทำได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ ก็รอละครั้งหมดยกก็เป็นทางด้านของสิบแสนครับเฉือนเอาชนะไปสองต่อหนึ่งเสียงไม่เอกฉันท์ครับอาจจะไม่เดือดสักเท่าไหร่ครับสำหรับรองคู่เอกสัปดาห์นี้ครับ มาต่อที่คู่เอกเลยครับเดือดแน่ครับฟาบิโอ เรอิสครับนักชกจากโปรตุเกสครับ เจอกับพงศิริ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับนักชกไทยครับ ต่อยกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ครับโอ้หมัดขวาหมัดซ้ายก็วืดวาดไปน่ากลัวมากครับนี่เป็นการเจอกันภาคที่สองครับภาคแรกไก่ต่อยกันใน รายการมวยไทยไฟเตอร์เอ็กซ์ครับ ห้ายกครับก็ไฟนั้นนี่พงศิริเอาชนะคะแนนมาครับไฟนี้นี่เรียกว่ามารัดกุมเลยครับพงศิริครับขณะที่ฟามิโอแกก็ ต่อยตามเกมแต่ดูแล้วว่า เหมือนจะแพ้ทางครับ ฟามิโอก็มีจังหวะที่โดนหมัดโดนศอกเล่นเอา จมูกแตกไปเลยครับ ทำให้เป็นอุปสรรคในการต่อยแกก็พะวงนะฮะดูครับ พงศิริก็มาได้จังหวะนี่ฮะเย็บเย็บ ขยับโยกโยก ดูครับแกใจเย็นครับวันนี้พงศิริครับ จังหวะเตะขวาครับหมอครับเริ่มได้ครับนี่ฮะพยายามที่จะ เตะกวาดล่างก็แหมวันนี้ฟาบิโอก็ดูเหมือนแกยังเกรงๆครับอาจจะ ไป พลาดโดนก่อนหรือเปล่าโดนศอกอีกทีนี้ครับมีแกว่งครับโอ้นี่ครับออกอาการครับจากนั้นพงศิริก็เห็นอาการไม่ดีแล้วก็ ถวดขวาก้านคอครับล่วงเลยครับดูขาขาขาฟาบิโอตึ๊ดตึ๊ดสั่นได้นะกูนี่แกยังยืนขึ้นมาได้ยังยังไม่ชนะครับจ่าพงใจเย็นกรรมการยังนับอยู่ดูเสียแขกแบบโบกมือไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว แต่กรรมการยังให้สู้ต่อครับแอบผู้สุดยอดครับ บางคนถ้าโดนจังหวะช็อตสักครู่นี้ไม่น่าจะลุกได้แล้วครับแต่ฟาบิโอแกลุกขึ้นมาได้ครับ สุดแกร่งจริงๆครับดูครับลุกแล้วก็เป็นฝ่ายขึ้นมาไล่ด้วยครับพงศิริ เป็นฝ่ายตั้งรับครับทั้งที่ได้นับครับแต่ก็นี่ฮะจะไปบวกไปแลกไม่ได้ครับเพราะว่าฟาบิโอแกหนักเก้าเรื่องครับ วันนี้จ่าพงมารัดกุม เหลือเชื่อฝีมือเลยครับวันนี้ครับ ก่อนชกใครก็มองว่าเป็นงานยากของ พงศิริครับโดนต่อยล่วงต่อยน็อกแน่ครับแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วครับพงศิริกลายเป็นได้นับแปดในยกสามครับสถานการณ์นี่กลับตลปัดเลยครับดูครับ โอ้วันนี้นี่ฟาบิโอกลายเป็นคนเหมือนกับว่า ต่อยมวย จังหวะขาดขาดเกินเกินไปหมดเลยครับโอ้หมดยกที่สามสุดท้ายครับโอ้พงศิริครับเดินมาบรึดนี่เหยียบเสือกลุยพร้อมโอ้ยอึบโอ้ยเอาไม่เอาไม่จากห้องเหยียบไม่เหยียบไม่ฮึบนี่จังจังบังดูจานนี่ดู เช็คเรตติ้งด้วยครับโอ้ดีใจกว่าพงศิริก็เสียแขกนี่แหละฮะสุดยอดเลยครับ สุดท้ายแล้วครับก็เป็นทางด้านพงศิริครับเอาชนะไปด้วยคะแนนเสียงข้างมากครับย้ำชัยไปอีกครั้งหนึ่งครับชนิดที่เหนือความคาดหมายเลยครับโอ้โห สัปดาห์นี้ครับนักชกไทยแข่งขันสิบคู่ครับมีการน็อกกันไปสี่คู่ฮะจ่ายโบนัสไปหนึ่งล้านสี่แสนบาทครับนี่ก็เป็นผลการแข่งขันของนักชกไทยในศึกวันลุมพินี ยี่สิบสี่ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับช่วงท้ายขอบคุณทุกการรับชมนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับติดตามการรายงานผลมวยได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับผมบิมรีพอร์ตลาไปก่อนสวัสดีครับ